ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรีย มาพบกับบีอีกแล้วในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะคะบีก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆทำซาลาเปาไส้หมู ซาลาเปาไส้หมูของเราวันนี้ก็จะทำมาจากแป้งพิซซ่านะคะ แป้งพิซซ่าอันนี้นะคะ มันเป็นแป้งพิซซ่าเก่าค่ะทุกคนที่บีเคยทำซาลาเปาไส้หมูแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันเหลือค่ะ บีก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ และตอนนี้นะคะบีก็จะเอามาทำซาลาเปาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ดูแล้วนะคะ แล้วก็วิ่งเอาไปถามแฟนนะคะว่ามันเสียไหมนะคะ แฟนบอกว่ามันไม่เสียค่ะ บีก็เลยโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวจะลองทำซาลาเปานะคะ ซาลาเปาของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรแบบเร่งรีบนะคะ รีบอะไรคะ คือรีบกินค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะไม่พักแป้งนะคะ ทำไส้ก็จะทำแล้วก็ห่อเลยค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วก็ให้แฟนกินเลยค่ะทุกคน เพราะว่านางหิวค่ะ เดี๋ยวบีนะคะก็จะทำไส้ซาลาเปาก่อนนะคะ โดยการหมักหมูสับ หมูสับอันนี้นะคะบีก็จะหมักแบบธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าบีจะใส่หัวหอมไปด้วยนะ การทำอาหารนะคะ มันไม่มีผิด มันไม่มีถูกนะคะ ถ้าเราทำออกมาแล้วอร่อย บีก็ว่ามันก็โอเคแล้วค่ะ พูดถึงเรื่องอาหารการกินนะคะ นี้เดี๋ยวก็จะมาเม้าท์มอยกันกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ บีก็ถือว่าบีนะคะ โชคดีเนาะ บีได้ผัวฝรั่งนะคะ แต่ว่าแฟนของบีนะคะ เขาก็ไม่ได้ติเราเลยนะ เรื่องอาหารการกินนะคะ กินได้ทุกอย่าง ของเหม็นของอะไรก็เขาไม่ว่านะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะคะ ว่าเราเป็นคนไทย เราเกิดที่เมืองไทยนะ อาหารการกินเรามันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของแฟนนะคะ ก็จะกินทั้งไทยแล้วก็ทั้งยุโรปค่ะ บีก็จะทำให้ทั้งสองอย่าง แล้วบีก็เรียนรู้ที่จะทำอาหารให้แฟนด้วยค่ะ บีนะคะก็คิดถึงใจเขาใจเราค่ะ ขนาดเรานะทุกคนเรากินอาหารไทยนะคะ เรากินข้าว เราก็ถึงจะอยู่ท้องนะคะ เราก็มานึกถึงแฟนว่าถ้าเกิดนะคะ แฟนถ้าเขากินอาหารบ้านเขานะคะ เขาก็คงจะอยู่ท้องนะคะ เขาก็คงจะแฮปปี้เหมือนกันนะ เราก็ทำผสมกันไปค่ะ ทั้งไทยทั้งยุโรปนะ ซาลาเปาที่บีกำลังทำอยู่นี้นะคะ ที่ยุโรปเขาก็กินเหมือนกันนะคะ ชื่อของมันก็คือ Knödel Faschiert Fry นะคะ เขานะคะก็จะเอาซาลาเปานะคะ ที่เรานึ่งแล้วนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ จากนั้นก็จะเอาลงไปใส่ในกระทะนะคะ ทอดนะคะ ให้ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอาหัวหอมซอยค่ะ เอาลงไปผัดให้หอม แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ลักษณะนะคะ บีก็ว่ามันจะเหมือนหอยทอดของไทยค่ะ แล้วก็รสชาติมันก็จะออกเค็มๆมันๆนะคะ แล้วก็ไส้นะคะ ของซาลาเปาเราก็ปรุงไว้อยู่แล้วเนาะ มันก็จะมีรสชาติของมันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้นะซาลาเปาของเรานะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือแป้งแข็งแป้งไม่ฟูนะคะ บีก็จะเอาไปทำเมนูที่บีบอกพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก่อนหน้านี้ ช่วงนี้นะคะก็พากันป่วย แฟนน่ะป่วยก่อนทุกคนแล้วก็มานอนซมอยู่บ้านเราก็ดูแลนะคะ ดูแลกันไปดูแลกันมาบีก็เลยนะคะ ป่วยไปกับแฟนด้วยเลยค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังส่างไข้นะ ตอนที่บีทำซาลาเปาอยู่นี้นะคะ เป็นตอนสองทุ่มกว่าๆนะคะ เปิดตู้เย็นมาค่ะ ไม่มีอะไรเลยเจอแค่หมูสับ ก็เลยหันไปเห็นนะคะ แป้งพิซซ่าเก่าๆ ก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าเดี๋ยวลองเอามาทำซาลาเปาดูนะคะ ว่ามันจะกินได้ไหมนะ แฟนของบีนะอ่อนอัวมากๆเลยค่ะ เดินเข้าเดินออกนะคะ บีก็เลยถามว่าเป็นอะไรนะคะ นางก็เลยบอกว่านางก็ตื่นเต้นนะคะ ที่นางจะได้กินซาลาเปา เราก็เลยบอกว่าโอ๊ยเธอเคยกินแล้ว นางบอกว่าจริงเหรอ นางขี้ลืมค่ะ นางลืมไปแล้วนะคะ อายุเริ่มเยอะเนาะทุกคน ก็เลยหลงหลงลืมลืมๆนะคะ ว่าบีเคยทำให้กินแล้ว นางบอกจริงเหรอ โอ้ยเนาะบางทีนะคะ บีก็ถามนะทุกคน แกลืมมากๆ บีก็ถามว่า ฉันเป็นใคร เธอชื่ออะไร ฉันชื่ออะไรนะคะ นางก็หัวเราะออกมาทุกคน เริ่มจะไปไกลแล้วค่ะ กลับมากลับมา กลับมาที่ซาลาเปาของเราค่ะ วันนี้นะคะ บีก็ห่อซาลาเปาใส่ไส้ลงไปแบบจุกๆค่ะ กินไปหนึ่งลูกนี่อิ่มไปสามวันเลยนะคะ ส่วนแป้งนะ บีก็เลือกเอาค่ะว่าตรงไหนที่มันดีนะคะ ที่มันไม่แข็งมันยังนิ่มอยู่บีก็เอามาห่อ ส่วนตรงไหนที่มันแข็งๆบีก็ตัดทิ้งนะคะ วันนี้นะบีก็จะทำให้หมดแป้งเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเอาปล่อยไว้นะคะ แป้งมันคงจะเสียแล้วค่ะ มันคงจะใช้ไม่ได้นะ วันนี้ก็ได้ประมาณห้าลูกนะคะ แฟนบีนะคะก็เป็นคนที่ค่อนข้างกินง่ายนะ ให้กินอะไรนะคะ นางก็กินนะคะ นางเป็นคนที่เออชอบลองนะคะ ชอบลองชอบเรียนรู้ ถ้าพอกินเข้าไปแล้วนางกินไม่ได้นางก็ไม่กินค่ะ แต่ว่า ต้องลองก่อน แกแกจะไม่ปฏิเสธเราตั้งแต่ทีแรกนะคะ นางจะลองกินดูก่อนว่าเป็นยังไง เพื่อรับรู้รสชาตินะคะ แล้วนางก็จะตัดสินใจเองว่าจะกินต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ ส่วนตัวนางบีนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกินยากค่ะ นางบีก็กินอาหารบ้านเขาแล้วบีก็กินไม่อยู่ท้อง แล้วพอบีกินเข้าไปนะคะ อาหารเช้าอย่างเงี้ย บีก็หิวอีกค่ะ บีก็หิวทั้งวัน แต่ถ้าบีเริ่มต้นนะคะ ด้วยอาหารไทยตอนเช้านะ บีกินข้าวนะคะ กินง่ายๆนะคะ กินกับไข่ดาวหรือกินกับอะไร บีก็จะอยู่ท้องไปทั้งวันนะคะ แต่ถ้าบีเริ่มต้นที่อาหารเช้านะคะ บ้านเขาอย่างเงี้ย บีก็ เอ่อจะสั่งแต่กาแฟค่ะ ส่วนพวกขนมปังนะคะ ชีสเนยแยม ตอนเช้าๆที่แฟนพาไปทานอาหารตอนเช้าอะค่ะ บีก็กินบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ได้กินเยอะขนาดนั้น เพราะว่าบีเองนะก็ไม่ค่อยชอบกินนะคะ ถึงบีนะคะจะไม่ชอบกินขนมปังเนยแยมนะคะ แต่บีก็กินบ้างนะคะ เพื่อที่นะคะจะไม่ให้เรานะคะหิวทั้งวัน เพราะว่าบางทีนะคะส่วนใหญ่แล้ว เวลาที่ออกไปข้างนอกทั้งวันนะคะ เราไม่มีเวลามาเตรียมอาหาร เพราะว่าตื่นตั้งแต่เช้านะคะ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เลยไปทำงานเลยค่ะ กลับมาอีกทีก็เย็นแล้วนะคะ พอมาถึงนะคะ นางบีก็หิวค่ะ หิวแบบหิวโซเลยค่ะ มาถึงนี่แบบก็ต้องรีบนะ หุงข้าวนะคะ ไข่เจียว ไข่ดาว หรือว่าผัดกะเพราค่ะ กินง่ายๆ พอข้าวลงท้องเข้าไปนะคะ มันก็รู้สึกดีค่ะ แต่ถ้าจะให้อีฉันกินขนมปังมันบ่ใส่ค่ะ มันบ่ใส่ มันบ่ได้ ฟิลมันบ่ได้จ้า แต่เรานะคะก็ได้แต่งงานนะคะ มาอยู่ประเทศเขา รักเขา อยากมาอยู่ประเทศบ้านเขา เราก็ต้องนะคะพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ยังต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ จากที่นี่นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
เร็วมาก ทำเร็วมาก แต่ไม่รู้ว่ามันจะฟูให้หรือเปล่า ถ้าไม่ฟูก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งนะคะ น้ำก็เดือดแบบว่าแรงมาก นี่จ้ะ
นี่จ้ะทุกคนบีก็คิดว่าตอนนี้มันน่าจะใช้ได้แล้วนะ เพราะว่าเราก็นึ่งมาสักพักแล้วนะคะ คิดว่ามันสุกแล้วค่ะทุกคน นี่จ้ะทุกคนบีก็ทำเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไง น่ากินไหมเอ่ย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวบีจะไปให้แฟนนะคะ ชิมจ้ะทุกคน <laughs> กลิ่นหอมอยู่จ้ะ
นี่จะทุกคน น่ากินอยู่นะคะ <laughs> ฮัลโหล Ist du am Tisch oder?
Ja, freilich.
Ja. ชิมดู เชิญค่ะ ลองชิมดู Nicht gut นะ
Riecht gut, ja.
Nicht so schlecht.
Schau mal, was drinnen ist.
Ja, sicher ist sicher. Oh, wow. Schau. Fruchtig oder Saftig. Hä? Was sagst du?
Saftig. <laughs>
Saftig.
Fruchtig ist, wenn's mit Marille magst oder was. Oder Frucht.
Mit Obst, mit, ähm, nein. Obst, ja. Hm?
Mhm.
อร่อยไหม
Mhm.
Freue mich.
Ich mich auch.
Ganz schnell นะ Kochen.
Mhm.
Aber gut.
Sehr gut.
ตุปปี ทุกคนคะสรุปแล้วนะคะซาลาเปาของเรานะคะผ่านค่ะทุกคน